เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตนะครับเนาะตัว Challenge ที่ผมทำก็คือ 8 บอทใน 10 ล้านนะครับ เอามาใส่พอร์ตกองทุนพอร์ตจริง นะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมก็ใส่ไปช่วงประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มราวๆเนาะ ที่จริงก็ ค่อนข้างช้านะพอดีเพิ่งคิดได้ครับมันว่าวิธีนี้มันน่าจะ work นะครับ บอทที่เข้าไปเมื่อวานเดี๋ยวเปิดดู ดูแค่ทองแล้วกันเนาะ มันลบไป 3 ไม้นะครับ ก็ราวๆ อันนี้ 260 บวกนี่ก็มา 320 340 ประมาณนะ ลบไปละ ที่ปิดไป แต่มันยังบวก เป็น floating profit อยู่ตรงนี้ประมาณสัก 757 US แสดงว่าไงครับ มันมาฝั่งกำไรละ โดย robot ที่ทำงานเนี่ยเข้าแทบทั้งหมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็น ว่าเป็นบอทตัวไหนเปิดคลิกขวาเปิดคอลัมน์แล้วเปิดคอมเมนต์มันก็จะขึ้นเลข magic number มา ก็จะตรงกันกับตรงนี้เนาะ จะได้ไม่งงนะครับ มันขาดไปไม้หนึ่งก็คือตัวรหัส 098 ยังไม่มา ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเขาจะมาทำงานตอนไหนเก่งตอนไหนเขาบอกเนี่ย no position ยังไม่ได้เปิดเลย หรือเปิดไปแล้ว 098 ยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวรอดู ก็แนวโน้มเนี่ยผมว่าก็ มาในทิศทางที่ดีนะครับ บวกละ แต่การ run 0.3 ของผมเนี่ย ถ้ามันออกออเดอร์ครบทั้ง 8 บอทมันก็จะตกประมาณ 2.4 หลอตใช่ไหมครับ ในพอร์ต 100,000 มันออกได้แหละ ผมใช้ margin ไปแค่นี้เอง 120,000 เนาะ margin เหลือ 80,000 นะครับ ถ้าเกิดว่าครบ 8 ตัวมันก็คงประมาณ 150,000 ราวๆ หรืออาจจะ ไม่เกิน 20,000 อยู่ในนี้แน่ เพราะฉะนั้นเนี่ย leverage ที่เราใช้มันน้อย แต่กำไรที่เราได้มันไม่ได้น้อย นะครับ เพราะว่ากราฟมันก็เพิ่งขยับนิดขยับหน่อยเองหลักไม่กี่ร้อยจุดเนาะ ถ้าเป็นหลักพัน กำไรที่ได้มันก็มีโอกาสหลัก 2-3% หมายถึงว่าพอร์ต 100,000 เนี่ย ก็มีโอกาสไป 2-3 พันจุด นะครับ อันนี้ก็เล่นได้safe safe ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ ลอง run ในพอร์ตตัวเองเนี่ย ถ้า เงินประมาณสัก 20-30 US อะผมก็แนะนำถ้าเปิดพอร์ตเซนได้มันก็จะ safe กว่า นะครับ พอร์ตเซนนะฮะ ถ้าเราออกหลอต 0.1 ในพอร์ตเซนในความหมายคือ ตรงนี้จะเป็น 0.001 ในพอร์ตธรรมดา พูดง่ายๆคือหา 100 พอร์ตเซน 0.1 เท่ากับอาหาร 100 มันก็คือ พอร์ตธรรมดา 0.001 ซึ่งในพอร์ตธรรมดามันไม่สามารถออก 0.001 ได้ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่น 0.001 อ่ะ โอ้โห ยังไงก็ safe เนาะ มันก็ ความโอกาสที่พอร์ตจะติดลบเยอะมันไม่เกิดขึ้นแหละ แต่ด้วยระยะชนะระยะแพ้มันโดนสร้างมาแล้วว่า มันมีโอกาสที่มันจะกำไรมากกว่าขาดทุนอยู่แล้ว ผมมาเห็นคอนเทนต์ที่เขาพูดเอามาโฆษณานะว่าไม่ล้างพอร์ตไม่ล้างพอร์ต run ได้ตลอดไม่ล้างพอร์ตผมว่ามัน คือถ้าชีวิตเราอะจะ run robot แล้วกลัวกลัวแค่ไม่ล้างพอร์ตไหมว่าพอจะแตกไหมอะไรเงี้ยว่าไม่ต้องไปเล่นนะครับ การที่เราสร้าง robot แล้วมันไม่ล้างพอร์ตได้หมายถึงว่าถ้ามันล้างพอร์ตได้เร็ว สมมติเนาะเล่นแล้วเออล้างพอร์ตเร็วมากเลย เราก็แค่ทำบอทตัวนั้นอะให้เป็น reverse ให้เป็นฝั่งตรงข้าม มันก็จะทำกำไรได้เร็วถูกไหมครับ แต่ในระยะยาวอะมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า consistency เนาะเมื่อไหร่ที่ตัว robot เข้ากับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งที่มากเกินไป ย้ำนะที่มากเกินไป มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า over optimization นี่ผมจะอธิบายเนาะด้วยการ optimize จริง อันนี้ผมกด optimize ไปละ การ optimize เนี่ยมันคือการที่เรา เดี๋ยวครับผมกดจริงเลยแล้วกันนะ คือตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็นบอท time frame 5 เนาะที่ผมกำลัง run อยู่ที่โปรเจกต์10 ล้านนะตอนนี้มา4ล้าน2หมื่นละโอ้2วันกว่าเนาะแล้วก็ run จริงไปประมาณ5ล้านวิ5ล้าน2แสนครั้ง คือ MacBook ร้อนเลยนะครับ ปกติมันไม่ร้อนวางบนตักไม่ได้ตอนนี้ก็เปิดแอร์สู้ กว่าจะได้ของมาแต่ละวิธีการแต่ละ time frame เนาะโปรเจกต์ผมเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆนะครับ เอามาแจกเรื่อยๆแหละ ตอนนี้ก็อยู่ในทองอยู่ เดี๋ยว time frame ที่ทำผมคงไม่ทำเกิน M5 แน่นอน เพราะอะไรนะครับมาดูกัน เดี๋ยวพูดถึงเรื่อง Optimize ด้วย M5 เนี่ย มันจะมีระยะเวลาการไม่ทำกำไรของมันมหาศาลนะครับ ถ้าเป็น M1 ประมาณสัก 10 วัน 15 วัน ซึ่งมัน 2 อาทิตย์ มันยังอยู่ในเดือนแต่ M5 มันกลายเป็น 60 ถึง 120 104 ก็เห็นนะครับ แล้วก็ตัว N ตัวเดือนจำนวนเดือนที่เห็นมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่มันจะบริหารจัดการยากอยู่พอสมควร อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวผม Optimize ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ คือมาที่ strategy แหละ ก็คลิกที่กราฟแล้วกดมาที่ Optimizer แล้วกด สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะทำการ over optimizer over optimization หมายความว่าไง หมายความว่า indicator จะโดนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพื่อให้ได้กำไรมากขึ้น parameter อยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอดูเขาเปลี่ยนตัวไหนบ้าง นะก็มี alligator มี stop loss มี pin bar นั่นนู่นนี่รอดูนะ จะเสร็จละ เขาก็จะได้ค่าใหม่มาแหละจ้ะมาเปรียบเทียบว่าหลัง optimize อ่ะมัน กระบวนการเข้าออก ของมันคือมันทำให้ indicator มันเหมาะสมกับกราฟที่แท่งเทียนที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย เพราะมันมีการ backtest ถูกไหมครับมันเหมาะสมเกินเหตุ มันเหมือนเสื้อที่เราใส่มันแน่นเกินไปถ้าเราน้ำหนักลด1โล เราน้ำหนักเพิ่มโล2โลเราจะไม่สามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้เพราะมันทำมาเพื่อคนน้ำหนัก6-70 ถ้วนเท่านั้นอย่างเงี้ย เหมือนแหวนที่แน่นเท่าเข้ากับนิ้วนางเราได้เท่านั้น เรา จะสามารถทำได้แค่ถอดเข้าถอดออกนิ้วที่ได้ใส่นิ้วก้อยไม่ได้หลุดใส่นิ้วกลางไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไปนะครับ นี่กำลังเขา optimization ค่ามันก็ออกมาไม่ต้องดีใจเพราะอะไร เพราะว่ามันเกิดการ over optimize คือเขาทำให้มันเหมาะสมให้มันฟิตให้มันดีกับแท่งเทียนแสนแท่งที่มันมีอยู่ เนาะ ด้วยวิธีการอะไรของเขาก็ทำนะแต่ผมว่า อีก part หนึ่งคือการทำ normalize นะครับ normalize เนี่ยเขาจะปรับ indicator นิดๆหน่อยๆใช่ไหมมันไม่ได้ดูแย่มากแล้วจังหวะการเพิ่มมันก็ดูเพิ่มค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ต่อไปคือเอาไอ้ robot เราเนาะ time frame 1M เนี่ยเอามาผมจะเอามา normalize ให้หมดเลย ตัวนั้นอ่ะ8ตัวนั้นผมไม่ได้ normalize เลยนะครับแต่เดี๋ยวมา normalize นะว่ามันจะเป็นยังไง เนาะก็ปรับ indicator นิดๆหน่อยๆให้มันเหมาะสมแล้วมาดูว่าไอ้กำไรต่อวัน per day เนี่ย มันดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามันแย่ลง นะครับ เนาะเดี๋ยวเพื่อนๆอยากให้ผมทำโปรเจกต์อะไรต่อก็บอกได้นะครับเดี๋ยว รันให้เนาะ แต่มันจะช้านิดหนึ่งแหละครับ <laughs> ก็ประมาณ ก็คงมี5วันน่ะเราอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นนะว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ย เรา เก็บข้อมูลไปบ้างแล้วเนาะไปบ้างแล้วบางส่วน เป็นรหัสบอทนะครับด้านบนเนาะ M5 นะครับ ผมก็จะดูเป็นเดือนไปอย่างนี้แหละเดือนไปเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนเนาะทั้งหมดที่มีแต่มันมีบางเดือนนะครับที่ผมไม่ได้เอามาใส่เพราะว่ามัน จำนวน N มันน้อยคือเดือนนี้พูดง่ายๆคือเดือนพฤศจิกมันเพิ่งมีวันที่9เองนะ กำไรที่ได้เราก็อย่าไปเชื่อผมไม่ได้เอามาลงเลยนะ N ไม่ครบ จะเห็นว่าการ เราก็มาใส่ข้อมูลลงไปเนาะในแต่ละบอทนะครับ ต่อมาที่ผมจะทำก็คือการ เลเบลว่าใคร เจ๋งกว่านะ ก็ลากมาอย่างนี้แล้วก็ดู max 426 คือถ้ามันเยอะมันจะมีประโยชน์ คือตอนนี้มันไม่ได้เยอะมากมองด้วยลูกตามันก็พอเดาออก426 ใช่ไหม ไอ้ลบเยอะสุดก็อันนี้ก็มาเลเวล4ไว้ จะได้เห็นชัดๆเนาะ 731 กับลบ220เลเวลแดงไว้นะครับ มากสุดก็เลเวลเขียว เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันจะมี indicator บางตัวครับ ที่มันค่อนข้าง ทำเงินดีและ ขาดทุนน้อย หรือ ทำเงินดีและขาดทุนเยอะนะครับ <laughs> ก็มาดูกัน มันก็ เป็นธรรมชาติแหละผมว่าบางทีมัน high risk มันก็ high return อะเสี่ยงมากก็กำไรมาก เสี่ยงน้อยกำไรน้อยเนาะ ก็คงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว มาอัปเดตต่อนะ ก็ เนี่ยเดี๋ยวเล่าในนิดหนึ่งนะว่าแล้วคร่าวๆคงประมาณนี้แหละเฮ้ยผมใส่สีผิด เราก็จะมาดูให้เดือนนี้ตัวไหนเก่ง แล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปว่าถ้าทำเสร็จมันจะเจอบางตัวที่มันเก่งที่สุดในแต่ละเดือนอยู่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ 44 น่าสนใจสุด เนาะ และไอ้122เนี่ยมันมีความพิสดารของมันอยู่นะ มันก็แพ้แพ้แพ้เห็นไหม เป็นตัวที่แย่ที่สุดในแต่ละเดือนตัว top ฝั่งแย่นะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ซึ่งเดี๋ยวเรา ถ้าเก็บข้อมูลไปเยอะๆ มันจะเห็นชัดเลยว่า เราควรจะเลือกใคร มันเหมือนชีวิตเราที่ ต้องเลือกอะไรสักอย่าง คือมันมีข้อดีข้อเสียแหละครับ ในบอทแต่ละตัวนะ แต่การที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งอะบางทีมันต้อง เลือกบนความสุดโต่งอย่างเช่นแบบเอ้ยผู้หญิงคนนี้สวยมาก แต่อย่างอื่นไม่ได้เลย นิสัยเจ้าชู้นั่นนู่นนี่ อย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ ถูกไหมฮะ เราต้องมีความเลือกเป็นให้มันเป็นบอทที่มัน balance ในระดับที่ มี consistency เนาะทำกำไรระยะยาวได้ ผมมาเชียร์ตัว 46 นะ มาละ ได้ top เดือนหนึ่งละ ทำให้เสร็จเลยก็ได้ปะมาดูไปด้วยกัน คือการเลือกพวกนี้มันเป็นเรื่อง mindset นะครับ มันจะไม่ได้มาใช้หรือว่าสร้างกันภายในวันสองวัน กว่าผมจะทำได้คิดได้อะไรขนาดนี้โอ้โห 3-4 ปีนะครับ มันค่อนข้าง ต้องงมเองอ่ะ มันไม่มีใครสอนหรอกเรื่องพวกนี้บางทีคนที่เขาเอามาบอทมาขาย ต่อให้บอทแพงเป็นล้านหรือแพงแค่ไหนก็ช่างอ่ะ มันจะไม่สามารถทำกำไรได้ตลอด มันคือเรื่องจริง มันไม่มีทางเลย นะครับ เป็นไปได้ยากก็เป็นไปไม่ได้ดีกว่า ลบ เราก็จะเจอตัว top ฝั่งลบแล้วนะครับ เริ่มปรากฏตัวแล้วเห็นไหมเห็นชัดแล้วนะ ตัว top ฝั่งลบ มันเริ่มมาแล้ว เริ่มหนาตา เอ้ย เดือน June นี้มัน ทำกำไรได้น้อยครับ เห็นไหมครับ เป็นเดือนที่ยาก แต่เราจะผ่านไปให้ได้เนาะ จังหวะเดือนที่มันง่ายแบบบวกทุกตัวไม่เป็นไร แต่ผมจะให้ความสำคัญกับเดือนที่มันกำไรไม่เยอะ เนี่ยช่วงเนี้ย แล้วเราจะ อยู่กับมันยังไง แต่โชคดีนะครับที่มันขาดทุนน้อย เนี่ยออกัสในบวกหมดเงี้ยลบนิดหน่อยเงี้ยผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ label ไปก่อนแล้วกัน กว่าจะได้มาตรงเนี้ยผมดูหลายอย่างเนาะผมคัดมาแหละว่ามันเป็นบอทที่มีวิธีการยังไงบางบอทนะครับมันจะแพ้ประมาณ 20-30 เหรียญไปเรื่อยๆแพ้ประมาณ 40 ไม้ 30 ไม้ติดอย่างเงี้ยในช่วง 3 เดือนติดเนี่ย แต่เขามาชนะทีหลักพันจุดหลักพันเหรียญหมายความว่า 10,000 จุดอะ ก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเราเอามาเราก็ต้องเจอสถานการณ์ยากๆแบบ คือนอนเหงือกแห้งประมาณ3 เดือนที่มันบอทมันติดลบทุกวันนะครับ เนาะแล้วมาชนะที10,000 จุดอย่างเงี้ย คือมันก็คงทดแทนที่เสียไปได้แต่ปัญหาคือถ้าพอร์ตมันแตกไปแล้วหรือ ไม่มีพอร์ตเล่นแล้ว <laughs> มันทนไม่ไหวอะ พอร์ตทนดอดาวไม่ได้เรามันก็จบใช่ไหมฮะ นี่คือปัญหา เรื่อง max drawdown ที่คนไม่เข้าใจนะครับคนก็ไปดู เส้นดูอะไรเฉยๆซึ่งมันแต่งได้นะ ผมลืมบอกประเด็นเรื่องแต่งเส้น คืออย่างที่ผมไป optimization ให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ เขาเลยมาเอามาเป็นเครื่องมือหลอกคนนะครับพวกทำ robot ทำอะไรต่างๆก็แค่กด โหมด optimization มันก็สวยอยู่แล้ว ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกโอ้ยพวกนี้มันเอาอีกแล้ว คือปัญหาคือเขาไม่สามารถเทรดทำกำไรได้เพราะเขาไม่เข้าใจที่มาที่ไปไม่เข้าใจหลักเหตุหลักผลว่าทำไมมันถึงได้กำไรนะครับเขาก็เลยทำ อะไรที่เหมือนจะมาหลอกเรา <laughs> หรือ มาย้อมเราให้มันเห็นนะ ดูนะ ไม่ว่าบอทที่แย่แค่ไหนอะผม เอานิด balance แบบอยู่สุดท้ายเลยเอาอันนี้แบบ เนี่ยกำไร500เนี่ยผมจะทำให้มันขึ้นให้ดูนะ เอา optimize ให้มันดีสิ MT5 ก็ทำได้นี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นใครก็ทำได้ครับการ optimization หลอกคนดูเส้น equity curve มันจะดีดขึ้นมา คือเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ระบบเนี่ยระบบแผงเดิมอ่ะมัน เหมาะสมกับแท่งเทียนที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า over optimizer over optimization มันทำให้มันฟิต กับแท่งเทียนให้มันได้กำไรกับแท่งเทียนมากเกินเหตุ เห็นไหมครับยกละ equity มาละ ก็ดีไม่ดีมี 2-3 พันเดี๋ยวรอดู แล้วเราจะเชื่อได้เหรอ เห็นไหมฮะ คือมันคือความจริงณอดีตที่มันมีความฟิตกับแท่งเทียน 100,000 บาทนั้นเกินเหตุ ถ้าแท่งเทียนนั้นขยับนิดขยับหน่อย คุณจะติดลบ และคุณจะติดลบยาวๆ และคุณจะไม่สามารถมี consistency ในการทำกำไรได้ ผมก็ใช้นะไอ้ระบบเนี้ย แต่พอไปเล่นจริงอ่ะ มันผิด ก็เลยมาเข้าใจว่าเฮ้ย เราอยากเห็นสิ่งที่มันดีเกินความจริง เห็นไหมฮะ มาละเห็นเส้น equity ไหมดีดขึ้นเลย ผมว่ามี 2-3 เท่าอ่ะกำไรนะ return ส่วนดาวมาบวก4ละเยอะกว่าเดิม 2 เท่าละ profit factor 3.3 อันนี้เวอร์มากนะเป็นไปไม่ได้ครับ ย้ำว่าเป็นไปไม่ได้ จะได้ไม่ไปโดนใครเขาเอาข้อมูลที่ผ่านการ optimize มาหลอกกันเนาะไม่ถึงสักทีไหมมันกำลังหาทางอะทำให้มันออกมาดีที่สุด เส้น equity curve สวยที่สุด สิ่งที่พอทำได้ผมว่าเลือกโหมด normalizer พอ ปรับ indicator นิดหน่อยๆ อย่าไปทำอะไรให้มันเยอะแยะมากมายวุ่นวายเนาะ เนี่ยก็เพิ่มมา 200 กว่าเหรียญนะครับ return ส่วนดาวมหาศาล max ต่อดาวลดลงไป 50 กว่า จาก 150 นะ profit factor ก็ขึ้นเยอะนะครับ หลัง optimize ค่าต่างๆ มันก็ดีขึ้นอยู่แล้ว ถูกไหม setting ผมทำใช้ out of sample in sample เนาะ แล้วก็ตัวไอ้ step ที่ทำให้มันทำ40 step search return ส่วนดาวที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาสอนมันค่อนข้างยากแล้วครับ พวก acceptance criteria ว่าเขาจะทำอะไรบ้างเพื่อ optimize ให้ค่ามันดีเนาะโหมดที่น่าทำคือ normalize ชิลๆ สบายๆ ปรับ indicator นิดๆ หน่อยๆ ให้มันเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่เปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนไม่มาก แต่บางครั้งมันเปลี่ยนมากก็ต้องระวัง ถ้ามันมากเกินไปเหมาะสมกับแท่งเทียนชุดที่ผ่านมามากเกินไปเราก็จะลำบาก เพราะว่าชีวิตจริงกราฟมันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็เปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยตามสภาพเนาะอ่ะมาดูกันใครแย่สุด time frame M5 ผมทำนายแต่แรกแล้วว่ามันจะยากนะครับ มันไม่ได้ง่ายอ่ะมันมีเดือนที่มีตัว top อยู่ เห็นไหมครับ39ขึ้นหิ้งเลยนะ เห็นไหมเขียวชอุ่ม เป็นตัว top ของเดือน เนี่ยต้องเลือกเลย ไม่มีข้อแย้งใดๆนะครับ ส่วนไอ้นี่ มันมีความ optimize over optimize บางอย่างเห็นไหมครับ เดือนที่แย่ก็แย่ไปเลยเนาะเขาเป็นตัว top ของความแย่3เดือนติด แต่เดือนที่ดีมันดีมาก 2,500 <laughs> แบบนี้ชีวิตเราจะลุ่มๆดอนๆขึ้นๆลงๆนะครับ ถ้าเลือก40ผมว่าชีวิตคุณน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวเอาออก ไว้ตรงนี้ก่อน 39 ไว้นี่ จะได้พิจารณาง่ายๆเนาะ โอเค เขาก็มีแก๊งลูกผีลูกคนอยู่ที่แบบมาสายกลางนะ37ผมโอเคกับมันนะครับลบครั้งเดียวเนาะที่เยอะสุด36ก็ใช้ได้ มาละตัวที่2ตัวที่ก่อปัญหาเนาะ ลบเยอะสุด3เดือนติด อ่ะไม่เป็นไร ถ้ามองนะครับ approach แบบที่2คือเราจะมองเป็นเดือนเนาะ ถ้าดู January เนี่ยมัน ลบตัวที่เราว่ามองว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันลบไป700กว่า แทบไม่มีตัวไหนที่ support ได้เลยนอกจาก40เห็นไหมครับ ถ้าเราเอารหัส40มาด้วยเนี่ย มันก็ต้องพกไอ้44 46มาด้วย ปัญหาที่ตามมาคือนี่เลยลบนี่ลบนี่และลบนี่ key คือมัน support กันได้ไหมไอ้แผงเนี่ยกับแผงนี้เนาะมาดูกัน ผมเอากลับมาคืนนะ40คือมันยัง optimize ไม่ไม่ใช่มันยังgenerate ไม่เสร็จแหละก็ประมาณ อาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นของจริงทั้งหมดอันนี้มันมาครึ่งเดียวเนาะ ผมก็ทำข้อมูลรอนะครับ จิตมันต้องสงบสงบใสๆเลยมาทำเรื่องพวกนี้ไม่งั้นมันพลาด4ตัวแรกนะ support ได้ไหมได้เนาะ ได้แน่ อ่ะเดือนตัวที่2 support ได้ไหม4เดือนได้แน่นอนเดือนที่3 support กันได้ไหมได้แน่นอน ตรงนี้ support ได้ไหมที่มีปัญหา โอ้ยนี่ก็ลบเยอะนะครับเนี่ย ลูกผีลูกคนสุดๆเลยเดือนนี้ นะ August เนี่ยอันตรายเดี๋ยวต้องมาดูแหละว่า ถ้าเลือกตัวที่5สมมติเอานี้มาด้วยอ่ะอันนี้มันก็รอดถูกไหม ไอ้37นี่มันมีความกลางๆนะครับเนี่ยไม่ก่อปัญหาแต่ว่าเดือนที่ชาวบ้านเขาไม่ดีเขาก็พอ support คนได้ถ้าบวกกันทั้งหมดได้เท่าไหร่ ก็ลากมา บวก600อ่ะก็โอเค นี่ไม่ต้องกลัวอันนี้ล่ะ แค่อันนี้ก็ support ได้ละแต่พอมาเจอนี่อ่ะลบอ่ะมาดูกัน คือถ้า4ตัวเนี่ย summary เป็นลบ129เห็นไหมด้านล่างซ้ายเนาะผมเลือกนี้มา บวกอ่ะ5ตัวบวกเดือนที่แย่จัดๆเรายังรอด โอ้ยเดือน June นี้ไม่รอดนะครับ อาจจะต้องมีตัวอื่นมา support ซึ่งถ้าเราไปเอา127มาอีกอะปัญหาคือเราจะได้ติดตัวลบตัวติดลบของ127มา ถ้ามันไม่เยอะเรารับได้มันก็ไม่เป็นไรสมมติผมลากไปบวกดู คืออาจารย์ผมที่เขาใช้อ่ะ เป็นฝรั่งเนาะอาจารย์เปโกอเล็กซานโดรนะครับลองไป search YouTube ดูได้ แกใช้100 bot ต่อ1 account 100 bot ต่อ1 account เนาะ <laughs> ซาดิสมาก คอมไม่ ไหม้ก่อนนะครับเนาะ คือนี่อ่ะผมยัดตัวที่6มาละ แต่ต้องไปดูว่าเอ๊ะอดีตเขามีปัญหาตรงไหนเดือนนี้ใช่ไหมซึ่งตัวอื่นเขาไม่มีปัญหาการที่ add เข้ามาอย่างเงี้ยมันทำได้เห็นไหมยังบวกเยอะอยู่เลยเนี่ย1-2,000 กว่า ปัญหาเขาน้อย ไม่เป็นไร ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ตรงนี้ไหม เดือนที่ยากเราตัวที่6มา support รอดใช่ไหม273มา อันนี้ไม่ต้องคิดอันนี้ล่ะ ก็รอดอยู่แล้วเนาะ อ่ะงี้ก็จบแล้วนี่ผมว่า ก็6ตัวแรกนะครับ ถึงรหัสตรงนี้ ผมเลื่อนนี้ออกจะได้ไม่งง add line หน่อย add column โอเค ก็เป็นแผง6บอทผม คือการันตีว่า มีโอกาสรอดสูงมาก นะครับถ้าทั้งหมดกำไรเท่าไหร่ก็ลากเลย 35,000 เนาะ จุดเอ้ยไม่ใช่สิ 350,000 จุดเพราะเราเล่น 0.1 หลอตใช่ไหมครับในระยะเวลาปีครึ่งเนี่ยอันนี้ก็ work นะครับ6ตัวที่ได้คือรหัสพวกนี้ผมว่าน่าสนใจ เดี๋ยวรอให้มันครบ10 ล้านก่อนอ่ะมันจะมีตัวน่าสนใจเพิ่มประมาณเนี้ย4 5 6 ตัว เนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว progress ได้ฟังแหละ อาทิตย์หน้าน่าจะจบเนาะเดี๋ยวมาแจกกันนะครับสวัสดีครับ